ทุกคนที่ติดตาม เดี๋ยววันนี้นะ จะมาแต้มหงอกนี่ก็คือโกกทั้งหัวไปเลย เราก็จะคิด ซอยเซ็ต200ไม่แพงนะคะ ร้านยาใจคนจนสนใจก็มานะคะ เดี๋ยวเราจะซอยสไลด์เนาะข้างหน้าสไลด์หน่อยเป็นตัวยูอะแบบเบาๆเฉยๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซอยก่อนแล้วก็ค่อยโกก โกกไปน้ำให้ด้วย
ดูเว้ยวัยรุ่นไม่วัยรุ่นก็ดูใส่กำไรข้อตีนผู้ใหญ่เห็น
เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวน่าดูเลย55ก็ไม่ยอมแก่
แล้วว่าอะไรมันห้อยเตีย
ไม่ได้ไม่ได้ลูกผัวบอกโอ้โห มันต้องเจ็บไปเลย รุ่นนี้ต้องเจ็บๆหน่อยไม่งั้นมันแก่ไว เราต้องกระชากกระชาก
แกะว่านั่นก็หาว่าไม่รู้จักแต่งตัวใช่ไหม
เดี๋ยวนะไปหาแต่งตัวไม่เป็นอีกเอาให้มัน
ดูอย่างนี้
พูดอะไรก็ขำไปทำบุญคนป้าๆบอกว่า กูก็อยากใส่มั่งกลัวลูกตาม พูดแล้วก็ขำกันจะตาย เขาบอกกูอยากใส่วะเขายังมึงช่วยวะถ้าลูกกูจะด่ามเนี่ยโอ้โหมึงจะเหลือมันเลยที่ลูกสิวะ พูดแล้วก็ขำแต่เราไปที่ไหนเราก็สนุกนะเราเฮฮาเราเป็นคนไม่เครียดแต่อย่ามาเบรกกันเท่านั้นเป็นเรื่อง
ไปกับพวกก็แต่มันแจ๊บเลย
อ่ะถ้าเราไม่แต่งเขาก็หาว่าแก่อยู่เธอเลยดิ
ลูกผัวตกใจหมดเลยเห็นข้อขา
เลี้ยงไปแล้วไม่เอาแล้ว
ใช่ อันนี้เราก็จะซอยกันนะนี่ ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมา
หัวของคิดว่าไม่เอาแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวชอบดีไว้แม่งเปรี้ยวดีอะไรเงี้ยนะอันนี้เราก็ตัดอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เพราะผมลูกค้าไม่เยอะเท่าไหร่ เสียดายกันเนี่ยถ้าเลี้ยงยาวขายได้ ตอนตัดจะตกใจนะ เดี๋ยวขอผมไว้หน่อย
โอเค
เก็บไปได้นิดๆหน่อยๆก็เก็บ
เอาไปเถอะ
เวลาทำอันนี้ได้ก้นหอยเวลาก้าวผมอะไรเงี้ย จะเก็บไปหมด อันนี้เราก็ซอยอย่างนี้เลยนะคะทุกคนยกไปเลยซอย เทคนิคเราจะไม่เหมือนกันนะแต่ละคนนะแต่ละช่างนะ ช่างเก่งทุกคน เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังเดี๋ยวให้นี่ปิดกัน อันนี้ก็นี่เสร็จแล้วไหมคะนี่ ด้านหน้าเราก็สไลด์หน่อย นี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
60 กว่า
60 กว่า
60เดี๋ยวจะให้เหลือสัก50กระชากไว้ <laughs> กระชากไวมาที่นี่ต้องสวยเปรี้ยวเฉียวกลับบ้านนะนี่ อันนี้เลย
ไหนยายพอเห็นแก่ใจหาทำตัว
เอาแก่แล้วก็ยิ่งกระชากไปยิ่งสวยเอาข้างหน้ากระบังนิดนึงจะได้เหมือนยีนาเปรี้ยวเหมือนกัน ห่างกันแค่5 ปีได้นะ65เหรอ
63สิ
63ยังไม่แก่เลย ในข้างๆเราก็สไลด์นะคะ ให้ดูเปรี้ยวกระชากไวไปเลยมัดได้ไปทำงาน แพ้ผม ช่างยังไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ อันนี้ด้านข้างเราก็สไลด์นะ
หนูยังเต็มเลยอ่ะ ผมงอกเต็มหัวนี่ก็มาโอ้
เหมือนแม่เลยมั้ง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหม แค่นี้ก็สวย นี่กระชากไว้บ้างนี่ก็ยกเดี๋ยวพอโกกแล้วก็สวย เดี๋ยวเราก็จะมาลงสีกันนะคะ น้ำตาลแดงประกายม่วง กายม่วง ผมงอกนะ เราก็แต้มเคิร์นเยอะๆหน่อย เหมือนกันทั้งหัวเนี่ยเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าสวยขนาดไหน ชอบแปรงนะคะยิ่งแปรงแข็งยิ่งดีไอเดียใครไอเดียมันนะชอบใครชอบมันนะคะ ช่างเก่งทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วอีกหัวนึงก็ลง เราจะลงของบีเงินบีเงินผมไม่เสียเลยไม่มีสารนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็เข้าอบก่อน
อันนี้อ่านภาษาอังกฤษแปลเป็นไหม
เราจะอบสปานะคะ
รู้แล้ว
โอเค ทันสมัยเกิน อีกเพิ่มอีกหน่อยนาที
19 นาที
ไม่เป็นไรนั่นแหละประมาณนี้แหละ
เนี่ย19 นาที
มายายนี่มา
ร้อนหรือเปล่า
ร้อนกำลังดีอุ่นๆนี่แหละอบในน้ำเดี๋ยวก็นี้ต่อสบาย
เออ
ไม่ต้องให้นิ่งต่อเกิน
แม่ต้องไปซื้อที่กั้นหน้ามาแปะ
ไม่โหไอไม่ร้อน นะได้อบไอซาวน่าด้วยรู้ดีนะเกินไม่ใช่เป็นช่างอ่ะ อันนี้เราก็จะอีกคนเราก็จะมาทำยี่ห้อบีเงินนะ น้ำตาล เดไอ้นี่ น้ำตาล ทองแดง เอาทองแดงเนาะ สวยผสมไม่ต้องรุนแรงเกินไม่ชอบแรงเลย หรือชอบแรงแรงแรงๆก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาผสมกันสองรสทน
แล้วแต่ช่างเลย
แล้วเงาผมนุ่ม นี่แหละดี แอร์ก็แรงกันนะเนี่ยนะ
อืม
แอร์แรง โอเคอันนี้เราก็จะมาลงอีกคนนะคะ นี่เราก็ใส่สองเลยนะ ตาลอ่อนกับน้ำตาลบนแดง สองสีเลย
เหมือนคล้ายๆไอ้เขาขนรถดิ
แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ มันเป็นสมุนไพรไงผมไม่เสียอันนี้ผมค่อนข้างจะแห้งเดี๋ยวเราก็จะใส่ ไอ้นี่หน่อย กันผมเสีย เบอร์3ลืมไม่ได้นะคะทุกคน ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้มันดีทุกยี่ห้อนะคะ แต่เราจะใช้ตัวนี้ กันความร้อนกันสารเคมีเนาะ อันนี้เราก็ขยำใส่ไปเลยนะคะ ไปผมค่อนข้างจะแห้งเนาะ ผมไม่เสียเวลาก็แรง มาช่างไม่ได้ตั้งตัวเลย ช่างยังไงนี่อยู่เลย อันตัว
มาแต่เช้าเลย
อันนี้ ใช่งานเยอะอันนี้เราคืออันนี้มันไม่มีสารพิษอยู่แล้วไม่มีสารเลยเพราะมันใช้น้ำผสมแต่เราก็บำรุงไปก่อนนะคะตัวนี้เป็นตัวบำรุง เป็นไงแม่มึง โอเค อันนี้คุณแม่อบแล้วนะคะเดี๋ยวก็รอคุณลูกก่อน คุณลูกกำลังจะลงสีนะคะ อันนี้เราก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ใส่น้ำไป10ถ้วยตวง เห็นไหมคะสี ไร้สารค่ะของยี่ห้อบีเงินมันดังมานานแล้วเนาะ สมัยก่อนใช้กันเนาะป้าเนี่ยว่าไหม ไม่มีสารเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมนั้นจะใช้เยอะ แป๊บเดียวจะหมดละไวจังเลย เวลาคุยกันเอาไวนะเวลานั่งเฉยๆนานนานทำงาน เมื่อวานป้าดัดผมบอกอะ คุยกันทำไมไวไว้นานได้ดูนานชั่วโมงครึ่งถ้าไม่หลอกคุยก็ เบื่อ
เมื่อเวลาทำงานช้าน่ะไม่
ใช่เหมือนพอเราคุยกันไป
อะไรไม่ยากแป๊บเดียว
พอเราคุยกันไปอะไรกันไปมันก็ไวไง
แป๊บเดียวเนี่ยอะไรวะ
จริง
เที่ยงเนี่ยอยู่บ้าน
ถ้าเกิดว่ามันนั่งกันเฉยๆไม่คุยกันเนี่ย ดูอึดอัด แล้วนานรอนาน อันนี้เราก็จะมาลงกันแล้วนะคะ นี่ผม โคนเริ่มดำ โคนงอกเลยบ้างเนี่ย
อืมเต็มหมดเลยหนู
อันนี้ก็ลงให้2กล่องเลยนะของบีเงินแต่ก็คิด อบให้ด้วย250ค่ะไม่แพงนะคะ ตัวยาดีมากเลย เข้มข้น เห็นปะไม่มีกลิ่นเลยนะ
อืม
รุ่นพวกนี้ต้องใช้แบบนี้แล้ว ของแม่ยังแข็งแรงอยู่แม่ไม่ค่อยได้ทำ เดี๋ยวนี้ต้องอะไรก็บำรุงนี่แหละ แต่ใส่ตัวนี้มันช่วยได้เยอะ ไอตัวบำรุงผมนะก่อนทำเคมีแต่นี้เราไม่มีเคมีเลยใช่ไหมล่ะ เราก็บำรุงไปก่อนให้ผมนุ่ม วันนี้ก็ลืมสั่งสีเดี๋ยวเขาก็มาส่งน้ำยายืด
แล้วก็ให้อย่างนี้แล้วนะ
ในเวลานั้นละสีเสมอ นุ่มด้วย อันนี้ออก ติดหมดเลยปะ เนี่ยโอ้ ถูกใจปะ นุ่มด้วยนะ เราอบเร่งสีด้วยสีออกไว20 นาทีก็โอเคแล้ว อันนี้เดี๋ยวไปล้างก่อน อันนู้นอบต่อ ไปแม่ไปล้างก่อนสวยๆมีเหตุผล โอเค นี่เดี๋ยวมาเซตคุณนายกัน อากาศเย็นปะหนาวปะ
หนูอุ่นหนูไม่อายหนูอุ่น
เดี๋ยวต้องซักผ้าหูวันนี้มีแดดแล้วโดนใจดี
อืม
โหตกทุกวันตากกันแล้วไม่แห้งเหม็นด้วย มันต้องมีแดดถึงจะดีซักผ้า
อบยังไงมันก็ไม่แห้งนะ
เออใช่อันนี้เสร็จแล้วนะคะโคนมันก็จะออกจะสีแรงหน่อยเพราะว่าผมเขางอกมากนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็มาเซตกัน เราใส่ตัวบำรุงไปแล้วทีนึงแล้วก็ใส่ตัวนี้ที อันนี้ผมไม่ค่อยเสียเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ทำ สารเคมี ปีน่าจะเจอสักครั้ง <laughs> อันนั้นเราอบนะ มันเหมือนได้ซาวน่าเลยนะ
อืม
<laughs> สีติดดี อันนี้ก็
ถ้าตะขอตักบาตร20 21อะไรนี่แหละเขาบอกเหมือนกันไหมบอกว่าน่าจะเหมือนกันนะ
อันนี้ก็สวยนะคะน้ำตาล ทองแดงออกแดงนะ เป็นของดีเงินนะ เห็นว่าเงานุ่มจากมาผมจะดูสีอันนี้จะเห็นเนี่ย
อืม
จากผมมาแบบดูแห้งๆนะพอทำแล้วสวยแล้วเราก็พ่นด้วยนาโนนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ร้านยาใจคนจน ยาวแค่นี้ก็250ไม่แพงนะคะสนใจก็มานะคะสวยเงาเด้งนะ ผมนิ่มไหมล่ะลองจับ
นิ่ม
นิ่มสิเพราะมันไม่มีนี่เลยสารเคมี ช่างก็หุ่นชักก็เริ่มดีนะ
นะออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวช่างก็จะเหลือตัวเล็กเลย
เดี๋ยวตัวเล็กเกินก็ไม่ดีหาอดอยากอีก
<laughs>
ช่างไม่มีกินอีกเรื่องเลยต้องอวบๆหน่อยเป็น อายุตั้ง55จะไม่ใช่เด็กใช่ปะ
อืม
เตรียมชุดมาแล้วเมื่อคืนนั่งอีชุดขาวแล้ว เฮ้ยวันป้าแล้ววันไหนวันพระใหญ่ล่ะ
วันพระใหญ่
ดูที่วันพระใหญ่วันไหนมันต้องคนว่าฉันจะมาชอบมาวันพระใหญ่อะ
วันที่29เนี่ยวันพระเนี่ย แล้วก็วันที่
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ออกพรรษาเนี่ยวันไหนวันพระที่คนจะไปทำเยอะๆ 20 21 22ในวันไหน
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยวันพระใหญ่ไม่รู้อ่ะ
วันพระใหญ่ก็น่าจะเป็น15ค่ำแล้วมั้ง
15 ค่ำเดือน11นี้ป่ะเดือน10หรือเดือน11
นี่แหละนั่นแหละ
เออเดือน11
กันไปเที่ยวไปทำบุญออกพรรษาไม่เห็นทำเล็บเลย
เล็บหนูไม่เคยมี
ไม่ชอบทำเล็บนะคะเนี่ยนี่เงาแล้วค่ะสวย สองสาวเลยแม่ลูกเลยเนี่ย แต่แม่ก็เปรี้ยวนะแม่เปรี้ยวกว่าลูกอีก <laughs> แม่หุ่นดีนะ
ลูกอ้วนทุกคน
กี่ปีเขาก็เลี้ยงเขาไม่อ้วน
ลูกอ้วนทุกคน
ดีแท้ฉันอยากจะหุ่นแบบเซ็กซี่นะ
บางทีเห็นเขาตัวเล็กๆก็ใส่เสื้อผ้าสวยนะก็อยากนะ
เออใช่ใช่
แต่เราไม่ได้อย่างเขา
เอ้ยแต่เราอวบเราก็แหมเซ็กซี่ของเรา สวยแบบอวบ
เราอ้วนอะไปไหนอ้วนก็
เราอ้วนแต่เราก็น่ารัก นี่เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมนะคะเนี่ยนี่ดูนะคะเงาสวยเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ250ก็สวยได้กันเองนะคะมีเงินนะคะ2กล่อง ไร้สารค่ะเสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้เราก็ลงสีเสร็จแล้วนะคะ ใช้เครื่องพ่นของนาโนสีติดดี ที่ผมงอกก็ดูแตกต่างนิดนึง เพราะของแม่นี่งอกมากมาย เคยไอ้นี่ใช่ปะล่ะแต่สีดำเนาะปลายมันก็ยังจะดำอยู่ถ้าเราโกกสีนี้ตลอดมันก็จะเป็นสีนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะหนีบเรียบร้อย จาก60 62เหรอ
สองหกสาม
62 63เหลือ50แล้วกระชากวัยไปเรียบร้อย <laughs> ลูกกระชากวัยเดี๋ยวกันได้ก่อนแหมยังไม่ทันสวยเลย นานๆจะมาที หนีบให้งุ้มเลยให้ปลายงุ้มเลย ก่อนนะคะ ใจเย็นๆช่างคนเดียวไม่มีใครช่วย อยู่หลายคนเหมือนอยู่คนเดียว อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะข้างหลังสวยค่ะ อันนี้ด้านหน้าโอ้โห เห็นไหมคะ ตอนมานี่63ตอนนี้เหลือ50นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สวยถูกใจ200ก็สวยได้ค่ะ อบด้วยลงสีด้วยซอยเซ็ตเรียบร้อย ยุคเอวิดเราก็ต้องอย่างนี้แหละราคาเป็นกันเองร้านยาใจคนจนนะบ๊ายบาย สวยละหนึ่ง